สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้มาอัปเดตนะครับสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับมาดูนะสถานการณ์นะครับในทะเลแดงนะครับหลังจากที่มีกองกำลังภารกิจนะครับที่นำโดยสหรัฐเพื่อปกป้องทะเลแดงเนี่ยฮูตีนะจะมีความหวาดกลัวแล้วจะล่าถอยหรือเปล่านะครับก็หาไม่นะครับข่าวแปลต่างประเทศว่าฮูตีเนี่ยเริ่มการโจมตีที่ใหญ่ขึ้นนะครับยิงขีปนาวุธทิ้งตัวโดรน เรือรบสหรัฐโต้ตอบนะครับสงครามตรงเร็วๆนี้หรือไม่นะครับ ฮูตีนะครับเริ่มการโจมตีสดใหม่ที่ใหญ่กว่าสหรัฐนะครับแสดงปฏิกิริยา อีกหนึ่งการเผชิญหน้าฮูตีสหรัฐในทะเลแดงฮูตีนะครับได้ยิงโดรนขีปนาวุธแบบทิ้งตัวนะครับทหารสหรัฐกล่าว ฮูตีได้โจมตีขณะที่บรรดาเรือ สิบแปด ลำนะครับอยู่ในอาณาบริเวณพื้นที่นั้นนะสหรัฐรายงาน เรือรบอเมริกันนะครับ ยู เอส เอส เมสันนะครับโต้ตอบทหารสหรัฐนะครับกล่าวอ้างว่าโดรนขีปนาวุธนะของฮูตีถูกสอยร่วงลงมา กองกำลังภารกิจทะเลแดงนะครับที่นำโดยสหรัฐนะล้มเหลวที่จะทำให้ฮูตีกลัวจนหนีห่างออกไปหรือไม่เครื่องหมายคำถาม ทหารสหรัฐนะครับได้กล่าวว่าหนึ่งในบรรดาเรือรบของพวกเขาได้ทำลาย หนึ่งการโจมตีนะครับทางทะเลโดยฮูตีในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม อเมริกันนะครับได้กล่าวว่าฮูตีได้ยิงโดรนลำหนึ่งขีปนาวุธนะต่อต้านเรือลูกหนึ่งในทะเลแดงเรือรบสหรัฐนะครับได้สอย การยิงวิถีโค้งทั้งสองของฮูตีให้ร่วงลงมาในทะเลแดง การเผชิญหน้าล่าสุดนั้นนะครับมาเพียงแค่ นะไม่กี่วันนะครับภายหลังฮูตีเนี่ยได้ตั้งเป้าหมายเรือ ยู เอส เอส ลาบูน ยู เอส เอส ลาบูนนะครับได้กำจัดการโจมตีโดรนสี่ลำนะครับที่พุ่งใส่มันนะจากอาณาเขตนะของฮูตี ภายหลังเหตุการณ์ล่าสุดนั้นนะครับทหารสหรัฐได้กล่าวอ้างว่าไม่มีนะความเสียหายต่อบรรดาเรือทั้ง สิบแปด ลำนะครับในอาณาเขตพื้นที่นั้น อเมริกานะครับได้กล่าวอ้างว่าสิ่งนี้นะเป็นการเสนอนะโจมตีครั้งที่ ยี่สิบสอง โดยฮูตีต่อการเดินเรือนานาชาติ ในวันเดียวกันนะครับสหรัฐอเมริกานะครับได้ประกาศการคว่ำบาตรนะต่อเครือข่ายที่ถูกกล่าวหาว่าเชื่อมโยงกับฮูตี เอ่ออเมริกานะครับได้ พุ่งเป้าหมายนะไปที่การ แลกเปลี่ยนนะสกุลเงินตราในตุรกีเยเมนนะครับที่ได้ ถูกกล่าวหานะว่ากำลังช่วยเหลือฮูตี ก่อนหน้านี้นะครับสหรัฐนะได้ประกาศนะหนึ่งกองกำลังภารกิจหลายชาตินะครับเพื่อที่จะรักษาทะเลแดงให้ปลอดภัยอย่างไรก็ตามนะครับการโจมตีของฮูตีต่างๆเนี่ยได้ยังคงดำเนินต่อเนื่องต่อไป และบรรดาบริษัทเดินเรือต่างๆกำลังหลีกเลี่ยงอาณาเขตพื้นที่นั้น ฮูตีนะครับได้ข่มขู่การโจมตีต่างๆต่อเรือใดๆที่กำลังล่องเข้าสู่และที่มาจากอิสราเอล ฮูตีนะครับได้ร้องขออิสราเอลให้ยุติการระดมทิ้งระเบิดกาซาหรือเผชิญหน้านะครับการทำลายการเดินเรือ บรรดานะครับการโจมตีของฮูตีเนี่ยกำลังบีบบังคับนะบรรดาบริษัทขนส่งเรือเรือต่างๆให้ใช้เส้นทางนะครับที่ยาวไกลมากขึ้นเพิ่มต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับเหมือนข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับ กองกำลังภารกิจที่นำโดยสหรัฐนะครับก็ไม่ได้ทำให้ฮูตีเนี่ยลดละเลิกนะครับนะที่จะโจมตีนะบรรดาเรือต่างๆนะที่แล่นเข้าสู่ทะเลแดงนะไปที่อิสราเอลหรือว่าที่ล่องออกมาจากอิสราเอลนะผ่านทะเลแดงนะครับก็ยังมีความมุ่งมั่นนะที่จะโจมตีเรือต่างๆต่อไปนะหากลัวไม่นะครับต่อนะบรรดานะกองกำลังของ ภารกิจนะที่ดำเนินโดย นำโดยสหรัฐนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับว่าจะเป็นอย่างไรแต่ดูแล้วนะครับท่าทีนะน่าจะไม่มีการกลัวกันนะนะน่าจะ มีโอกาสที่จะปะทะกันนะสูงกว่านี้นะผมก็มองว่าตรงสมรภูมิทะเลแดงเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่ นะวางแผนเอาไว้นะเพื่อจะทดลองอาวุธอะไรบางอย่างนะโจมตีนะกองเรือรบนะสหรัฐนะครับ ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปนะครับเพราะว่าฮูตีเองนะก็มีสมัครพรรคพวกนะครับที่หนุนหลังอยู่เพราะว่าข่าวแปลชิ้นนี้ก็บอกว่าสหรัฐนะครับก็เริ่มนะมีการคว่ำบาตรนะเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนสกุลเงินนะที่เชื่อมโยงกับฮูตีนะแปลว่าเขาใช้หน่วยข่าวกรองนะครับในการไปเสาะแสวงหาข้อมูล ตัด พวกท่อน้ำเลี้ยงอ่ะนะประมาณนั้นนะครับนะแต่ดูแล้วฮูตีก็ไม่ลดละนะความพยายามนะครับก็ยังต่อสู้ต่อไปนะครับเพื่อให้อิสราเอลยุติสงครามในกาซาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ